น้องที่จะสอบตำรวจระวังตระกูลข้อวิชาภาษาไทยแบบนี้นิดนึงครับ โจทย์อันเนี้ยถามเหมือนง่ายนะ แต่น้องต้องสังเกตดีๆเนอะโจทย์ข้อนี้เขาถามแบบนี้เลยครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คำทับศัพท์ อย่างรอบก่อนหน้านั้นเนี่ยภาษาไทยปัจจุบันเน้นเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกคำทับศัพท์คำกำกวมการเว้นวรรคต่างๆ ดังนั้นแก๊งตระกูลคำทับศัพท์ตรงนี้น้องหลายคนโดนหลอกเยอะไม่เชื่อลองดูครับ โจทย์ข้อนี้เขาจะให้รูปแบบประโยคแบบนี้มานะเออเราก็ต้องรู้กติกาก่อนว่าเออแบบไหนเนี่ยเราเรียกว่าคำทับศัพท์ โดยปกติแล้วคำทับศัพท์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยจะทับศัพท์ในกลุ่มของภาษาอังกฤษถูกต้องไหมคราวนี้มันจะมีบางคำอ่าที่เราสามารถใช้ภาษาไทยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าแบงค์อ่าแบงค์บางคนเนี่ยนะครับอย่างเช่น น้องคนไหนเนี่ยเออเคยโดนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้ไปธนาคารเนี่ยบางทีก็จะพูดว่าอะไรครับอ่าไปฝากเงินที่แบงค์หน่อยแบบนี้เป็นต้น ความจริงแล้วแบงค์เนี่ยเป็นคำทับศัพท์ แต่ถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมครับน้องคำตอบคือไม่จำเป็น เพราะเราสามารถใช้คำภาษาไทยมาแทนได้ นั่นคือคำว่าธนาคารแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเวลาเราดูเนี่ยเราก็พยายามดู keyword ก่อนเออเป็นกลุ่มคำที่มีโอกาสโดนคำทับศัพท์นะ และเราสามารถใช้เป็นภาษาไทยได้ ยกตัวอย่างเช่นคำแรกครับ เช่นกางเกงยีน เออ กางเกงยีนเนี่ย อันนี้เป็นคำทับศัพท์ชัดเจน พี่บัสถามน้องหน่อย น้องสามารถใช้คำอื่นที่ไม่ใช่กางเกงยีนได้ไหมปรากฏว่ามีไหมไม่มีถูกต้องไหมเออ น้องจะบอกกางเกงทรงกระบอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ชัดเจน กางเกงผ้าแข็งๆเงี้ยเออมันก็คงไม่ใช่เนอะดังนั้นเราก็ไม่สามารถใช้คำอื่นได้ครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้คำทับศัพท์ต่อไป หรืออย่างข้อสองเนี่ยเจอคำว่าการ์ตูนนี่น้องสามารถใช้คำอื่นได้ไหมน้องบอกพี่บัสคะหนูสามารถใช้คำว่าละครได้ไหมเอาจริงๆแล้วการ์ตูนกับละครเนี่ยไม่เหมือนกันถูกต้องไหมดังนั้นเราไม่สามารถหาคำภาษาไทยเนี่ยมาใช้ได้ แต่ถ้าน้องเจอตรงนี้ครับคือคำว่าเคลียร์อ่าเคลียร์เนี่ยอันนี้ก็ยืมมาจากภาษาอังกฤษเหมือนกัน แต่ในภาษาไทยเนี่ยถ้าเราไม่ใช้คำว่าเคลียร์เนี่ยเราสามารถใช้คำว่าอะไรครับคำว่าสะสางเออเห็นไหมเราสามารถใช้ว่าสะสางได้ แสดงว่าข้อแบบนี้แหละเราเรียกว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้คำทับศัพท์ครับ ดังนั้นข้อนี้เราเลยตอบข้อตอบข้อตอบข้อสามครับง่ายไหมดังนั้นใครที่ยังไม่ได้รู้เทคนิคหรือรู้กระบวนการคิดแบบนี้อย่าลืม save อย่าลืมแชร์เก็บไว้แล้วกันมีโอกาสออกข้อสอบสูงครับมาคราวนี้ลองดูโจทย์ข้อนี้นิดนึงข้อใดต่อไปนี้ไม่จำเป็นต้องใช้คำทับศัพท์อ่ะคราวนี้ลองมาถอดรหัสกันเช่นน้องเจอคำว่าอะไรนี่ plan plan เนี่ยถ้าเผื่อภาษาอังกฤษก็คือ P L A N ที่อ่านว่า plan ถูกต้องไหมคราวนี้ถ้าเราไม่ใช้คำนี้ภาษาไทยเนี่ยเราน่าจะใช้คำว่าอะไรได้บ้างครับคำว่าวางแผนนี่วางแผน แบบนี้แหละเราเรียกว่าไม่จำเป็นต้องใช้คำทับศัพท์ดังนั้นข้อนี้เราเลยตอบข้อตอบข้อหนึ่งครับน้องง่ายๆแค่นี้จบเรียบร้อยง่ายไหมง่ายเนอะคราวนี้ลองถึงคิวน้องของพี่บัสแล้วบ้างเออลองดูโจทย์ข้อนี้หน่อยถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยข้อใดจำเป็นต้องใช้คำทับศัพท์ลูกศิษย์พี่บัสเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเราคุยกันแบบง่ายๆเอาแบบหมัดต่อหมัดเลยไม่ต้องมาอารัมภบทมีแต่น้ำน้ำไม่ต้องเราตัดเหลือเฉพาะเนื้อเนื้อเท่านั้นเราจะได้ประหยัดเวลาที่สุดดีไหมเจาะไปเลยเอาให้ตรงประเด็นไปเลยดังนั้นบอกพี่บัสนิดนึงว่าข้อนี้ควรตอบเบอร์หนึ่ง สอง สามหรือสี่คอมเมนต์บอกพี่บัสนิดนึงเดี๋ยวพี่บัสเฉลยให้เป็นรายบุคคลครับ และใครที่อยากจะสอบติดตำรวจในรอบเดียวไม่อยากเสียเวลาอีกต่อไป และชอบรูปแบบที่เรียกว่าเจาะตรงประเด็นเอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้คำยากและที่สำคัญคือตรงประเด็นไปเลย ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้ที่ช่องเพจพี่บัสกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใคร และเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อน สวัสดีครับ